อ้าวนี่พี่คุณก็ขึ้นแล้วครับโอ้โห ท้ายเกือบไม่ทันครับนี่พวกคิดอีกขึ้นขึ้นเลย นี่ อ่านี่ครับได้เวลาเรามาเล่นแล้วนี่ นี่คุณกับเข้มใช้บอลไปแล้วนู่นนู่นไปอยู่ตรงนู้นแล้ว นี่ นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ข้ามแต่ข้ามเลยนะข้ามเลยข้างบนนะ เออลงมาแล้วลงมาแล้ว อ้าว อ้าว ยัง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 
ฟาร์มฟาร์ม
เข้มไปเยอะนี่
ไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้ยังไม่ได้แล้วครับ เอาเลย เนยยาเลียนะอุ้ยไม่ได้เลยลืมไป เอ๊ ฮะใส่ไปเลย เดี๋ยวไปกดปุ่มก่อนกดปุ่มกดปุ่ม อ่าไปใส่เลย นี่แหละเป็นคนครับแหละเป็นคนไทย นี่ดูครับแขนเต็มแล้ว โอ้ นะครับแรกครับแรกครับ แรกครับรอบนี้เดี๋ยวให้พี่คุณเป็นนางพนมมือตายตายลูกบอลเลยครับ เอา นี่แหละพอป๋า ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว คนไปเยอะเลยหน่อยให้มันล้นใส่หัวหน่อย เออยืนไว้ยืนไว้แหละที่ เอายืนไว้ยืนไว้ยืนดิ ยืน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  เดี๋ยวถ้าหนุ่ยไม่ยืนพอจะเอาน้องข้ามไปยืนนะข้ามไปยืนเปล่าเลยครับหนังเต็มเลยครับดูดิตามที่ข้าพอเลย ข้าม ล้นยังล้นแล้ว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  โอ้ โอ้นะครับคะแนนอยู่ข้างบนไหมอ่ะ โอ้แม่ได้เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบกว่าแล้วพี่คุณตามทันแล้ว เฮ้ยแค่แล้วแค่แล้วพี่คุณ เอาแล้วครับเอาแล้วครับแลกคะแนนข้างบนครับ โอ้ยแม่ลอยสิบแล้วพี่คุณเก้าสิบแล้ว โอ้ยพี่คุณแขลอยแล้วลอยแล้วอุ้ยแม่ไปลอยยี่สิบแล้ว ลอยสามสิบแล้ว คุณทันไหมครับ เลือกห้านาทีสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โห สรุป แม่ชนะครับโอ้โห โอ้โห อ่าน้องเค้กว่ายังหวานรวมเหมือนเดิมอะ อะไรอีไปไหน อ่านี่ครับ เดี๋ยวพี่คุณกับพี่เค้กก็จะไปข้อคุณมาระบายสี น้องข้ามเต็มแร่นะ หืม อ่านี่ครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับละเลงกันเรียบร้อยแล้วครับ มันเร่งขนาดนั้นเลยเหรอเข้ม ฮะ ฮะ นี่เร่งขนาดนั้นเลยหรือทำอะไรอะนะ ฮะ นี่พอไปไม่ได้เนี่ยน้องข้ามมันขึ้นอืดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยน้องข้ามมันขึ้นอืดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเป็นคนนี่มันตัวอะไรเนี่ยแต่มันนำเงินต่างตัวเลยอะ ฮะ อ๋อ อ่าแรกคุณกับเคฟระบายที่ไปนะครับ ข้ามกันเลยพอไปนะครับ เข้มละสายตามันดำอย่างนั้นนะดูน่ากลัวว่ะดูดิ
Oh no! นี่นะโกงไง
เออ ไหนอะดูดิตาดำปีก็เลยนะ
จะหลับเลย
ครับเหรอ แล้วลูกหัวโป๊กเลยล่ะ ให้ไปคุณไปเกมของนุกก่อนสิ
ฉันยังไม่ได้มาเล่นอะไรเลยมีแต่สร้างกับอยากเล่นสร้าง
ล่ะ แล้วที่ผ่านมาที่ที่คลิปที่เห็นมาเนี่ยมันเล่นอะไรล่ะเล่นทุกอย่างเลยอ่ะ
มีวิดีโออ่านไว้อยู่นะ
อ่ามีวิดีโออัดไปอยู่นะหนุ่ยไม่ได้เล่นอะไรได้ผือล่ะ ฮะ <laughs> อ่าเซ็ตแหน่ไปคุดมั่วนิ่มครับ น้องเคมหนูไม่ได้เล่นอะไรเลย
น้องหนูหมดแล้วอ่ะแม่ น้องหนูหมดแล้วอ่ะแม่
แบ่งกันแบ่งกัน
ดูดู ดูเป็นคนก็ทำไรน้องครับดู
เฮ้ยคุณคุณจอดก่อนให้น้องให้น้องเอาคันใหม่ก่อน
อะไร
เฮ้ยเบาๆนะ
กินอะไร โอ้เสียดายไม่ได้ท้ายเลยเลยเดี๋ยวห้าดีอะ
เอาไปเก็บมาเลย
แล้ว หลอดมันย้ายไปบ้างเกม
เก็บเอาคันนี้ไปเลยลูก
อ่านี่ครับมาถึงโซนจักรยานแล้ว น่าจะเป็นโซนสุดท้ายของวันนี้แหละครับ แลไป คุณเอาน้องไปด้วยคุณเอาน้องไปด้วยอย่างนั้นนะ คุณขี้เราเอาน้องไปด้วยเออ <laughs> คุณขี้เราเอาน้องไปด้วย เออนั่นแหละเออ
อย่าเพิ่งกระโดดลงนะห้ามกระโดดลงนะกระโดดลงนะจอดนะบอกพี่สุให้จอด
แล่นโอเคแบบแล่นโอเค เออพามันไกลไปมองไม่เห็น ดูเอาน้องไปทรมานนะครับ <laughs> มาแล้วครับ เอานางงามมาโซ่แล้วครับนางงามหนังแบบโอ้โหดูนางงามหนัง โอ้ยังไม่บายเลยนะยังมีไม่บายนะเคฟนะ
คุณคุณระวังเขาชนรถนะคุณ
<laughs> เอาครับนี่ครับ
โหพอแล้วแม่ว่า
นัก นักนักรบโรมันครับยืนแล้วครับ นี่นักรบโรมันครับยืนแล้วครับและเดี๋ยวเป็นเจ้ายิ่งครับตอนยืนนักรบโรมันแล้วครับ เออยืนเรียบร้อยแล้วครับนั่น นะครับนักรบโรมันครับ ดูครับนักรบโรมันเห็นไหมครับมองไม่เห็นเลย วนมาแล้ววนมาแล้ววนมาแล้ว นี่
พอยัง เอาไปเก็บที่ตรงนู้นหลงไปถอยไปขี่ไปทางนู้นขี่ไปทางนู้น ขี่เก็บตรงนู้น ขี่ไปขี่ไปขี่ไปเก็บตรงที่ตรงนู้นไป ไม่ไปเหรอ
<laughs> ไม่ร้อนไม่ร้อน ไปนักรบโรมันครับ อ้าวนี่พี่คุณก็ขึ้นแล้วครับโอ้โห ท้ายเกือบไม่ทันครับนี่พอคิดอีกขึ้นขึ้นเลย นี่ อ่านี่ครับเดี๋ยวเรามาแลกตอนพี่คุณลงนะครับ นี่วันนี้พี่คุณสุดยอดเลยพี่คุณกาเล่นด้วย เออ <laughs> เห็นไหมนุกเปล่า เออนุกอีตายขึ้นอีกเปล่า ขึ้นอีกไหมเรา <laughs> ขึ้นอีกไหมอ่ะ ดูตะปาบกดดิครับพุ่งปีนขึ้นมา
หิวเลย
อ้าวครับนี่พี่คุณก็ข้อหลอบซองเลยครับนี่ นี่ น้องเข้มขึ้นไม่ได้น้องเข้มมันตัวแรกอยู่เลย อ่าเดี๋ยวเรามาแลทางลงกันนี้นะครับ นี่พอเล่นแล้วพี่คุณชอบเลย <laughs> เออ เห็นไหมสนุกอีตายอันเนี้ย
ไปยังเอาอีกรอบป่ะ เอาอีกรอบป่ะ เอาอีกรอบไหมหรือพอแล้ว เอาอีกรอบป่ะ
ช็อกช็อกกระทันนั้น
ไปพอแล้วไป
ไป
โอเคไปไหนละโอเคไป
อ่านี่ครับก่อนกลับครับ คุณเข้มมาตื่นนมตามระเบียบเลย ได้ได้เลย สลายเหรอ
เอานมขวดไหม
คุณ <laughs> ผลเดี๋ยวรอแม่ก่อนสินุ้ย อ่าหลังจากเล่นเสร็จครับก็ต้องเติมพลังครับ นี่ สุดยอดเลยครับ ชีวิตดีๆครับ ไปหยิบเลยไป มาไป เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอหนุ่ย ฮะโอ้โห เหนื่อยจนขนาดต้องเติมพลังเลย ไปปีนข้างบนมาเป็นยังไงมั้งไปปีนสไลเดอร์ยักษ์เป็นยังไงมั้ง ใครชอบเข้มชอบอยู่ได้เข้มไม่ได้เล่น เห็นว่าพอปีคุณกาเล่นแล้วเดี๋ยวต่อไปปีคุณก็จะชอบเลย โซนของข้ามครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับเล่นเสร็จแล้วกลับบ้านแล้ว อ่าเดี๋ยวพอยิ่งด้วย อ่า เกมเกมเลยกินไม่เลอะได้ไหมเนี่ย ดูดเลยดูดไปเลยเออดูดไปเลย อ้าวเรียบร้อยแล้วครับวันนี้มาเห็นมาฮาร์เบอร์แลนด์รอบเย็นอ้าวถ้างั้น คลิปมาเล่นฮาร์เบอร์แลนด์ที่ซีคอนบางแคจบแค่นี้นะอ่าไปคุณสวัสดีครับ บางแคสวัสดีค่ะ ไปแล้ว <laughs> อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ